สวัสดีครับผม มาพี่น้องมาหน้าคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ <laughs> ก็ว่าสิเอาเบ็ดมาใส่สาในรอบเมืองครับ มีตัวบ่ แต่ปลาน่ะมีเด้อพี่น้องบ่รู้มันสิกินบ่ มื้อนี้ก็ได้เงี้ยน เงี้ยปลาขี้เดือดครับ <laughs> คือปลากระดีแล้วพี่น้องไป แต่ว่าสิมาใส่หม่องสานี่ล่ะมันสิกินในห้องบ่ ปลานี่ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังหลายอยู่ครับ บ่มีเวียกก็มาหาเล่นให้เล่นหน้าแล้วพี่น้อง ใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่เงี้ยเอา ปลาขี้เดือดครับ <laughs> ปลากระดีเบ็ดจักสิบลังครับพี่น้อง ใส่สาข้างหน้านี่ล่ะ สาอยู่หน้าครับพี่น้อง ดูนะ แต่มีเด้อพี่น้องเด้อ โล่งใส่ยากพวกก็ได้ฟังก็สั้นแต่บ่ ฟังก็ได้ โอ้โล่งยากอีเด้นี่ ใส่ตะบุญก่อนฮะ ใส่หมองมุมก่อนพี่น้อง โล่งยากเติบอยู่เนี่ยผมมา ใส่ได้ประมาณสี่หลัง <laughs> ลงใส่ยากครับ เดี๋ยวจะพักไว้จักหลังสองหลังพอแล้วพี่น้อง ป่ามันอยู่ในกอไผ่นี่นะครับ ป่าหลายอยู่พี่น้อง นี่แหละได้สี่ห้าหลัง เอามือครับกล้าป่ามันออกมานะนี่ พวกป่า อ่ะพี่น้องก่อนจะไปยามเบ็ดครับ <laughs> เดี๋ยวเขาค่อยไปยามครับมาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องเนี่ย นี่แหละ เราสิเบิ่งลองเบิ่งกุดจีนี่พี่น้องมันสิมีบ่ นี่ห่วย <laughs> เดี๋ยวสิเคลียร์ลองเบิ่งครับมันสิมีบ่ นี่ ได้กินยังก็สิเอาตัว <laughs> นี่แหละพี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งเคลียร์เบิ่งก่อนนะครับมีบ่ เดี๋ยวดิ นี่บ่หลายตัวเลยพี่น้อง คุยน่าจะหลายมือแล้วนี่ครับกุจีหน่อย นี่ เดี๋ยวเก็บเบิ่งก่อนพี่น้องบาดนี่ <laughs> บ่ได้ได้ก็ต้องเอาหนึ่งแล้วพี่น้องบาดนี่นี่บ่กุจี หากินยากเด้อพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเด้อครับ เพราะมัน บ่ค่อยมีคุ้ยเด้ <laughs> บ่มี เดี๋ยวเลาะใบเบิ่งก่อนครับ ถ้ามันได้ขว <laughs> โอ้ยแดดคือร้อนคักแท้ แดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ยไปหนึ่ง เก็บมันก่อน ก็บ่อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อมันเป็น กินหญ้ากินหยังก็บ่เป็นแต่อันนั้นดอก นี่กุจีหากินยากเด้ นี่ บ่ค่อยมีแล้วครับหายากแล้วซุมื้อนี้ นี่ โอ้มีแต่ละ <laughs> อ้าวได้ ได้อย่างหนึ่งก็เดี๋ยวนั่งหนึ่งแล้วค่อยไปยามเบ็ดครับใส่เบ็ดทิ่มไว้ ก็มาเล่นหน้าสิแล้วครับมาพักผ่อนร้อนอยู่บ้านก็ได้ แต่อยู่ทุ่งก็ยังแดดร้อนอยู่ แล้วก็เลยมาเบิ่งกุจีนี่แหละพี่น้อง เสียบเบ็ดทิ่มไว้แล้วก็ได้ หาเบิ่งกุจี ข้าได้ขัว <laughs> ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งแล้วฮะ ไปเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เบิ่งพี่น้องกล้วยนี่ จักตัว เด้ <laughs> ดู นี่ ไต่เฟียง โอ้นี่ โอ้โอ้ มีอยู่ตัวเนี่ย หมุนน้ำขี้ดินเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หาได้เติมกัน โอ้แดดคือร้อนแท้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดเอาพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด ได้กินไหมนะ ได้สานี่ล่ะ ห้างมดแดงอยู่นี่ก็บ่ทันได้มาเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ห้างมดแดงที่ผมเห็นอยู่นี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งข้างแม่นคนแง่ละบุ เดี๋ยวเบิ่งเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ย่างเบิ่งเบ็ดก่อน นี่ ผมใส่ไป นี่ยังลอยอยู่พี่น้อง ยังบ่นั่นอยู่ ใส่ไปประมาณสี่ห้าหลังแหละ มิดเด้อ มิดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ถิ่มไว้แล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยมาเบิ่งใหม่เหยื่อยังลอยอยู่ครับ ผมเอาปลาขี้เด็ดใส่ ปลากระดีปลา <coughs> ปลากระดีน่ะก็เอิ้น นี่แหละ ปลายังย่างอยู่พี่น้องมันอยู่ในกอไผ่เนี่ยเขาจะ เพิ่นสูบไปจังนึงอ่ะล่ะแต่เพิ่นเอาบ่เบิดอยู่ใน ปลามันเข้ากอไผ่ครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน ไผ่ก่อต้นนาพี่น้องข้ามีนิ่ม <laughs> มีห้างนิ่มโอ้กูลืมเบิ่งก่อนนั่นเพื่อน มีห้างนิ่มห้าง นั่นเนาะ ย่างเบิ่ง ไข่บดแดงพร้อม ห้างหนึ่งห้างบดแดงครับอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวเบิ่ง ห้างนิ่มห้างยังมีบ่ ยังบ่มาอ๋อ บ่เห็นครับ เบิ่งไข่มดแดงพี่น้อง <coughs> เบิ่งห้างนี้กัน เขาแง่ไปแล้ว เนี่ยห้างหมดแง่พี่น้องนะพุ่นล่ะ <laughs> ที่มีฮะมีอันนั้นไปที่เป็นโตไป ไข่ไป โอ้โห ของจริงพี่น้องของจริง โอ้เป็นไข่แล้วพี่น้องไข่แล้ว ไข่แล้วครับ เดี๋ยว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 ไปเอาอุปกรณ์ก่อนพี่น้องบ้านนี่ ไข่แล้วไข่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอุปกรณ์กันครับ ไข่แล้ว พี่น้อง อุปกรณ์เราเตรียมพร้อมแล้ว เรื่องใดนะฮะ <laughs> แต่งอุปกรณ์ใหม่พี่น้องเลย ละ เรียบร้อยครับลองเบิ่ง เดี๋ยวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย ลงมาล่ะ ลงมาพี่น้อง อุปกรณ์ไฟอะไร ต้นไม้ โอ้ โอ้ ไหนไป เดือดไปแล้วมั้ง โอ้อะไรกัน <laughs> หมดหมดหมด เออ ลำบากเลย เอ้ย มันดีได้อยู่เด้อ โอ้ ทางเดียวคุ้มครับ กินแรงแล้ว เรียบร้อยครับไป ต้องเปล่าออกกับพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นงานเขาอีกละห้องก็ได้ พี่น้องห้างเดียวคุ้มครับให้มันไต่ออกจังหน่อยมัน เดี๋ยวมันไต่กันพี่น้อง โอ้ตายตายกัด ร่างเดียวคุ้มเลย ก็มีอยู่ครับอยู่ฟังนั่งน้ำผมไม่รู้ว่าจะแง่ได้บ่แม่นเขาแง่ไประบุเดี๋ยวอยู่นี่ก็ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ห้างเดียวก็ได้ พอกินแล้วล่ะผมว่า ตามที่เบิ่งไข่เต็มดีอยู่ครับ ห้างเดียวก็สิพอพอได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย พูดนะนั่นดิ โอ้ยเหลือเฟือครับ <laughs> อะจำสิกินในซื้อบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย ทำเด็กกับพ่อละ ไป เบิ่งกันเตียงหน้าไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง ได้หน่อยได้หลายปานใดเบิ่งกับ <laughs> ห้างเดียวได้เนี่ย นั่นโอ้ก็คักไปได้ตัว <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยห้างเดียวก็ได้ ต้องเอาหลายดอก นะเห็นบ่ เฟียเหลือเฟีย ห้างเดียวก็เหลือเฟือพี่น้องเอ้ยโอ้ย กูละ ห้างเดียวเลยพี่น้องเด้อโอ้ยเขาท่าอะไร เออ ไปได้อีกไปไหน โอ้ย วางเดียวก็อิ่มแล้ว ปั่นไปย่างตลาดตัวน้องปั่น ปั่นไปย่างตลาดเลี้ยงตัวเนี่ย ได้เทิงกุดจีครับ นี่กุดจีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อไปเติมกันกับซุ่มอยู่บ้านครับ นี่ ไข่มดแดงก็ได้พุ่น พอกินแล้วช่วงนี้ ไปย่างตลาดแรง <laughs> ฮะ มาตรฐานนะพี่น้องเอ้ย มาตรฐาน มาปลูกใส่กันครับ ฮะพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้นั่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ การไปเดินตลาดห้องก็ได้ตลาดแรงพุ่นละมาหน้าก็ได้ ได้มาตวงแนวแรงกุจีก็ได้ครับ แดงก็ได้ เอา มาเอาฟืนเมียน้ำละพี่น้องเอ้ย ฟืนเขาเมีย <laughs> ฟืน โอ้โห อืมโอเค เรียบร้อยพี่น้อง ยังหมดอยู่ ไปคักกลับเดี๋ยวไป รุ่นปลาไหลเขาครับผมใส่ไปหมดละ หลังหนึ่งบ่รู้ว่ามันมันหูแท้บ่คือไหนหูมันใหญ่โพดนะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งครับ มาพี่น้องมาเบิ่งครับปลาไหล <laughs> ใส่ติ่มไว้ขั้นหนึ่งครับไป พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบาทนี่ มันก็หัวสักจริงๆสั่นเบ็ดผมแม่ <laughs> เอามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นจังได มันสิอยู่ให้เฮาบ่พุ่นอ่ะ เกิดสี่เกเรขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งครับ แม่นหูปลาไหลอยู่มันก็ พุ่นอ่ะเกิดเบ็ดผมสี่เกเรผมวางไว้ซื่อเด้ เอาเดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่ง มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง เป็นจังได พุ่นอ่ะ ตอนนี้ผมเอา ว่างไว้เด้เกิดสีแดงๆอยู่บ่ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง ว่าโม่ปลาไหลแท้เด้เนี่ย เกินสี่แยกเงได้ไหม โอ้ย น่าเสียดายแท้ล่ะ ใส่เงี้ยหอยไปครับนี่ โอ้เดี๋ยวผมจะมาหล่อใหม่อยู่พี่น้อง ปาด เอ้ยเขียดแน่เลยนี่อยู่ข้างที่ร่องมึงพี่น้องเดี๋ยว รอเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิลองรอเบิ่งพี่น้อง ยิงได้ นี่แหละผมเอา <coughs> วางไว้จังซี่แหละพี่น้องมันดึง เกินเบ็ดสั้นจริงๆเลย บ่รู้ว่าจะกินบ่ ลองมือครับเอาเหยื่อเขียดลองมือ เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องถาเบิ่งครับ กินได้บ่บ่ ถาเบิ่งพี่น้องมันสิแม่นบ่เจ้าหูใหญ่ๆครับแต่ตอนผมมาใส่ไปมันคือ ดึงเบ็ดเกินหัวสั้นกินอิงลงไปบ่ล่ะ มันสิแม่น ละเอียดปลาไหลอยู่บ่ฮึเด้ ถ้าเบิ่งจักหน่อยครับผมเอาเขียดใส่ลองมือ เนี่ย เบิ่งได้บ่ ดึงเบ็ดผมลงไปป่านนั้นเนาะ บุดมาแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเบิ่งเด้อเห็นบ่ โอ้มันบ่อยากชัดปานใดพี่น้อง นั่นๆเริ่มดึงเบ็ดแล้วเด้ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อ <laughs> แม่นบ่ บ่อยากชัดปานใดกล้องก็ได้ ลุ้นนำกันจักหน่อยพี่น้อง สิแม่นบ่ ซูมเข้าคักเลยเด้พี่น้องเด้อ นะ เอา เบิ่งครับมันแม่นบ่ ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เบ็ดผมติงเหรอ นั่น นั่นดึงไปแล้วพี่น้องเบ็ดเห็นบ่ เบ็ดผมไหลดึงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถามมึงจักหน่อยพี่น้องถาม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นั่นนั่นเห็นบ่ ไหลแล้วไหลแล้ว เดี๋ยวมันอมเบิ่งไงกัน แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เริ่มดึงแล้วเด้ผมว่ามันปลาไหลแหละนั่น นั่นดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว ลองก่อนนะ เอาเลยป่าวะ เอา อู้อยู่แล้วพี่น้อง อยู่แล้ว โอ้ อุ้ยขาดซะเนาะ โอ้ โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยสดๆเลยพี่น้องเอ้ยป่านนี่ โอ้ย จังเลยพี่น้องเอ้ยป่านนี่โอ้ยโอ้หมานหมานครับมื้อนี้ โอ้ เอิดเข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย ของจริงพี่น้องเอ้ยโอ้ยบักใหญ่ ตายเอ้าหมานนะพี่น้องเอ้ยบานนี่ โอ้ย โอ้ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหมานหลาย โอ้ เข้าท่าเข้าท่า โอ้เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นไงล่ะพี่น้อง <laughs> สดๆเลยครับบาดนี้โอ้หมานครับมื้อนี้ โอ้ได้ทึ่งกันปลาไหลได้ทึ่งไข่มดแดง ได้ทึ่งกันกุจีพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ย สมกับมันหูใหญ่อยู่ครับพุ่นน่ะโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเด้อที่แรกผมนึกว่าสิบ่น ได้ มาเบิ่งที่แรกสร้างกิ่งดิงครับมันไข่ก่อน บาดนี้ ผมได้หาเขียดหน่อยมาใส่อีก ดึงวืบวืบวืบลงกันเรียบร้อยแล้วครับโอ้ย อ่ะได้กินแรงแล้วพี่น้องไอ้ปลาไหลตัวงามหลาย อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลนี้เลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม